สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลวันนี้นะครับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลนะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่เปลี่ยนทั้งกุนซือคนใหม่และก็เจ้าของทีมคนใหม่นะครับ โดย คู่นี้นะฮะจะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะฮะ โดยแข่งขันตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสามนะครับ แน่นอนนะครับแอดมินไม่พร้อมที่จะเป็นผู้นำเชียร์นะครับเพราะดึกมากเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีประเด็นร้อนแรงหลังเกมให้ได้พูดถึงกันในเกมเกมนี้นะครับ โดยคู่นี้นะครับท่านผู้ชมแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์นะครับช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดก็คือ True Premier League Football เอช ดี หนึ่ง นะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับในช่วงโปรแกรมการลุ้นแชมป์ของพวกเรานะครับ ท่านผู้ชมครับเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้กันหน่อยนะครับเป็นตารางคะแนนแบบเรียลไทม์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับเรียกว่าโหดจริงๆนะฮะไล่ถล่มเอาทีมของกุนซือมาเชโลปิโอซาไปถึงเจ็ดลูกเลยนะฮะแล้วตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำจ่าฝูงนะครับโดยนำแต้ม ห่างลิเวอร์พูลอยู่สี่แต้มนะครับแต่เรานั้นแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับโดยซิตี้นั้นแข่งไปสิบเจ็ดนัดมีสี่สิบเอ็ดแต้ม ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งไปสิบหกนัดมีสามสิบเจ็ดคะแนนก็ตามอยู่สี่แต้มฉะนั้นในค่ำคืนวันที่สิบห้าเราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเพื่อที่จะ ไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบหายใจรดต้นคอนะครับส่วนอีกทีมนึงนะที่กำลังลุ้นเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือเชลซีนะฮะ โดย ทีมของโทมัสทูเคิลก็แข่งไปสิบหกนัดมีสามสิบหกแต้มซึ่งตามหลังเราแต้มหนึ่งและตามหลังซิตี้ห้าแต้มนะครับเรียกได้ว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับช่วงโปรแกรมเตะทีๆแบบนี้นะครับถ้า หมาสามตัวเนี่ยถ้าหากใครพลาดเนี่ยมีสิทธิ์หลุดยาวไปเลยนะฮะฉะนั้นแล้วห้ามกระพริบตานะครับโดยเฉพาะในนี้สำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับพวกเขาก็ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับหลังจากที่เปลี่ยนมือเจ้าของทีมนะฮะแล้วก็ยังเปลี่ยนตัวกุนซือด้วยนะฮะแล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยสาลิกาดงนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนนะฮะเรียกได้ว่าแข่งไปสิบหกนัดเนี่ยมีแค่สิบแต้มเท่านั้นเองนะฮะจะต้อง speed ขึ้นมาให้ได้นะครับในช่วงโปรแกรมการลงเตะทีเยอะๆแบบนี้สำหรับกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะฮะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับเราไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยนะครับของทั้งสองทีมนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ โดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยณตอนนี้ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องเลยหลังจากเอาชนะคู่แข่งรวมทุกรายการมาเนี่ยถึงเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยล่าสุดก็เพิ่งจะเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้อย่างหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็กลับมาเตะในกลางสัปดาห์วันที่สิบห้าอีกนะฮะก็มีคิวลงเล่น กับทีมรองบ๊วยอย่างนิวคาสเซิลนะครับกำลังผลงานยอดเยี่ยมสุดๆนะครับจึงคาดการณ์กันว่าเกมนี้ก็ไม่ใช่งานที่จะยากเท่าไหร่นักสำหรับพลพรรคหงแดงที่จะเก็บสามคะแนนเพื่อไล่บี้จ่าฝูงนะครับฉะนั้นนะครับทั้งสื่ออาจจะมองว่าอาจจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งนะครับ ส่วนกองแข่งนะครับสภาพทีมณตอนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับมีฮาวิเอเลียตเนี่ยบาดเจ็บยาวนะครับเคอร์ติสโจนะฮะและก็นาธาเนียลฟิลิปสามคนนี้ไม่สามารถลงเล่นได้นะครับแต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนักเพราะว่าอ่าไม่ใช่ตัวหลักนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งต้องลุ้นนะฮะนั่นก็คือโรเบโตเฟอร์มิโนและเดวอโอริกีซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนลงซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับแต่เหลือเพียงแค่สภาพความฟิตเท่านั้นเองนะครับ อ่า ส่วนสภาพทีมนะครับ เจอร์เก้นคล็อปพร้อมใช้งาน หลายคนเลยนะฮะไล่ตั้งแต่ ทางฝั่งของซาร่าโจต้ามาเน่ก็พร้อมนะครับใน เรื่องของแนวรุกนะครับแต่ทางสื่อเขามองว่า อาจจะมีการ rotation ทีมนะฮะเนื่องจากเจอนิวคาสเซิลแล้วก็โปรแกรมที่เตะถี่นะฮะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่ มินามิโนะนะฮะจะลงเล่นแทน ทางฝั่งซ้ายแทนซาร่านะครับทางสื่อเขามองอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแดนกลางนะฮะอาจจะได้พักนั่นก็คือ ติโกอาคันรานะครับแล้วก็อาจจะจับ นาบีกาตาลงเล่นนะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คือเจมส์สปินเนอร์นะฮะอาจจะได้ลงเล่นแทน กัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับในตำแหน่งกองกลางนะครับส่วนแผงหลังนะครับก็อาจจะใช้อิบราฮิมาโกเนเต้นะฮะยืนจับคู่กับเวอร์กิลฟันไนนะครับ ในการเล่นกับนิวคาสเซิลนะครับก็จะมีการ rotation นะครับเพื่อเก็บความสดของนักเตะไว้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทางด้านแบ็กซ้ายอาจจะเป็นซามิการ์ดนะครับลงแทนโรเบอร์สันนะครับก็มีโอกาสนะฮะอันนี้ต้องมาซื้อใจหรือว่าลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่สื่อเขามองว่าน่าจะมีการ rotation ทีมค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าในช่วงโปรแกรมในเดือนธันวาคมจนถึงเดือนมกราคม โปรแกรมลิเวอร์พูลค่อนข้างเตะกันถี่จริงๆนะฮะ การรักษาสภาพความสดเอาไว้เป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่คือสภาพทีมนะฮะล่าสุดของลิเวอร์พูลค่อนข้างลงตัวนะครับก็ขาดเพียงแค่นักเตะที่บาดเจ็บก่อนหน้านั้นเท่านั้นเองนะฮะ เราขยับมาดูฝั่งทีมเยือนกันหน่อยนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับท่านผู้ชมฟอร์มตอนนี้เนี่ยย่ำแย่นะฮะรั้งอันดับที่ สิบเก้า โดยมีแต้มเท่ากับทีมไวท์นอริชซิตี้นะฮะซึ่งอยู่ห่างจากโซนปลอดภัย สาม คะแนนด้วยกันนะครับโดยนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปโดนเลสเตอร์ซิตี้ถล่มมาขาดลอยถึง สี่ศูนย์ นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเรียกว่ากองหลังเนี่ย ห่วยเหลือเกิน <laughs> สำหรับนิวคาสเซิลนะฮะวันนี้มาเจอกับลิเวอร์พูลอีกโอ้เกมรุกดุดันด้วยนะครับ โดยทัพสาริกาดงนี่เจองานยากนะครับต้องบุกมาเยือนแอนฟิลด์ในรังเหย้าของลิเวอร์พูลที่กำลังผลงาน ที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับต้องมารอลุ้นกันว่านิวคาสเซิลจะมีทีเด็ดหรือว่าไม้เด็ดอะไรเพื่อที่จะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในเกมนี้หรือไม่นะครับ โดยสภาพทีมนะฮะก่อนเกมนะฮะจะไม่สามารถใช้งานพอลดัมเมตนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนนักเตะรายอื่นๆฟิตพร้อมนะฮะลงเล่นในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ภายในทีมณตอนนี้เนี่ย มีนักเตะแค่คนเดียวเท่านั้นที่บาดเจ็บนะครับ ส่วนในการจัดทีมของเอ็ดดี้ฮาวนั้นแน่นอนนะครับจะเป็นการเล่นที่เรียกได้ว่าเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับแล้วก็อาศัยลูกโต้กลับนะครับในการเล่นงานลิเวอร์พูลนะฮะนี่คือสภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ อ่าเรามาดูทางฝั่ง สิบเอ็ด รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับแล้วก็ line up จากสื่อทางด้านต่างประเทศกันหน่อยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมโดย จะมาในระบบภายใต้การเล่น สี่ สาม สาม นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะฮะกองหลังสี่คนทางด้านซ้ายคอสตาสมิการ์ดเวอร์กิลฟันไดจับคู่กับอิบไรแมนโกนาเต้นะครับส่วนทางด้านขวาเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โน แผงกองกลางครับอาจจะใช้เจมส์มิลเนอร์นะฮะยืนทางไปทางด้านซ้ายนะฮะฟาบิโยยืนตรงกลางอานาบีเกต้าอาจจะได้ลงแทนเตียโกอาคาราทางด้านขวานะครับส่วนแนวรุกนะครับอาจจะพักซาดิโอมาเน่แล้วให้ทาคุมิมินามิโนะลงเล่นนะครับ และก็ยังมีดิโกโจต้านะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะเนื่องจากประสานงานยอดเยี่ยมกับโมเมดซาร่านะครับในแดนหน้าก็จะมีซาร่าด้วยนะครับโดยโจต้าในนัดที่แล้วเนี่ยเป็นตัวสำรองได้ ถูกส่งลงมานัดที่เจอกับวิลล่านะครับก็เรียกได้ว่านัดนี้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับนี่คือ line up ลิเวอร์พูลภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม จะมีการ rotation เนื่องจากว่าโปรแกรมชุกนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้กับแผนการเล่นนี้นะฮะ สี่ สาม สาม ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับท่านผู้ชมจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง เลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ต้องเหนียวแน่นไว้ก่อนนะฮะสำหรับกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะฮะ ในการหนีตกชั้นของพวกเขานะครับผู้รักษาประตูครับก็จะได้มาตินดูบราฟสกาลงมาเป็นมือหนึ่งครับหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บนะครับกองหลังห้าคนนะครับก็จะมี ก็จะมีนะฮะฮาเวียมากินโยนะฮะทางด้านขวานะครับ กองหลังตัวกลางนะครับจะเป็นฟาเบียนชานะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นจามัสลาเชเลสนะครับ ส่วน ตัวกลางอีกคนหนึ่งก็จะเป็น คิลันคาร์กนะครับแล้วก็ ซ้ายสุดจะเป็นแมตต์ริชี่นะฮะ ขยับมาที่ตรงกลางนะฮะก็จะมี โจลินตันนะครับยืนถ่างออกไปทางด้านขวานะครับ หุบเข้ามาตรงกลางก็จะเป็นโจเซฟวิลล็อกนะฮะ แล้วก็จะ ยืนจับคู่กับจอนโจเชลวี่นะฮะนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลนะครับส่วน ซ้ายสุดก็จะเป็นอเลงแซงมาร์คซิแมงนะฮะ ยืนทางไปทางด้านซ้ายนะครับส่วนหน้าเป้าทิ้งไว้คนเดียวเลยนั่นก็คือคาลัมวิลสันนะครับภายใต้ระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ นี่คือ line up ของ ฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคาดการณ์นะครับ อ่ะเรามาดูบทวิเคราะห์กันหน่อยของสื่อทางด้านต่างประเทศนะครับ โดยสื่อก็โอ้โหให้ชนะ ลิเวอร์พูลชนะเยอะเลยนะฮะถล่มไปถึง สี่ศูนย์ นะครับโดยสื่อบอกว่านะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะในนัดที่แล้วจากจุดโทษของโมซาลาห์นะครับ กับการเล่นกับคริสตัลเอ่อกับการเล่นกับแอสตันวิลล่าในช่วงสุดสัปดาห์นะครับโดยชัยชนะในแมตช์แมตช์นั้นนะครับเรียกได้ว่าสร้างขวัญและกำลังใจเลยครับเพราะว่าวิลล่าเนี่ยเล่นดีมากนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมการคุมทีมของเจอราร์ดลิเวอร์พูลได้ชัยชนะมาแบบ เรียกว่าหืดจับเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมาเจอกับ นิวคาสเซิลในเกมเกมนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลไม่แพ้นิวคาสเซิลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับสื่อบอกว่า ฉะนั้นแล้วจึงเป็นอีกนัดที่มั่นใจนะครับว่าจะ ขยายในการไม่แพ้นิวคาสเซิลเนี่ย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ไปอีกนัดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับสื่อมองว่ายังไงลิเวอร์พูล ชนะแน่นอนนะฮะแต่จะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะเหนือเบอร์ลี่ใน หนึ่งศูนย์ เนี่ยก็กลับมาสู่ฟอร์มห่วยอีกครั้งนะฮะนั่นก็คือการพ่ายเลสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์นะฮะโดยสถิติเกมนั้นเนี่ย โดนเลสเตอร์ยำใหญ่อยู่ข้างเดียวนะแพ้ไป สี่ศูนย์ ถือว่าน้อยฮะสื่อบอกว่าอาจแพ้ไปถึง ห้าหกศูนย์ นะฮะ สถิติเกมเยือนก็ย่ำแย่สุดๆในฤดูกาลนี้นะฮะโดยเก็บได้เพียงแค่สามแต้มจากแปดนัดนะฮะ ตลอดทั้งฤดูกาลนี้ในการเล่นเป็นทีมเยือนนะฮะฉะนั้น <laughs> นัดนี้มองว่าไม่รอดสันดอนแน่นอนจะโดนลิเวอร์พูลยำอย่างเดียวแน่นอนนะครับ โดยสื่อบอกว่าแม้ว่าเกมนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปนะฮะอาจจะมีการ rotation นักเตะหรือว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลชุดสองนะฮะ คือก็คือไม่ประมาทนั่นแหละอาจจะมีการ rotation บางตำแหน่งนะครับแล้วก็สื่อก็ยังบอกว่าถ้าหาก rotation ดูสภาพนักเตะนะฮะอย่างเช่นการ rotation อ่าซามิการ์ดเนี่ย rotation แทน ซามิการ์ดเนี่ย rotation แทนโรโบก็ยัง ทดแทนกันได้นะครับส่วนกองกลางเกตามินเนอร์ก็ทดแทน ตีโก้กับเฮนเดอร์สันได้ส่วนในแดนหน้านั้นนะครับมินามิโนอาจจะแทนมาเน่นะครับแต่สื่อก็ยังบอกว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะเลยนะฮะ ทั้งระบบการเล่นนะครับการเล่นเป็นทีมเวิร์กแล้วก็แนวรุกที่ค่อนข้างยิงโหดนะครับแต่ละแมตช์เนี่ยยิงเกิน สองสาม ลูกเนี่ยเยอะเลยนะโดยสื่อมองว่ายังไงซะลิเวอร์พูลก็จะสามารถถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้สี่ประตูศูนย์นะครับอ่าทางนั้นสื่อนะ ส่วนตัวของเอ็ดมินนะครับก็ยังมองว่าโอ้โห มองมุมไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นช่องว่างที่นิวคาสเซิลจะมาบุกมาเก็บแต้มได้เลยนะฮะ คือ แน่นอนทุกทีมเนี่ย มาเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องอุดนะครับเพราะดูระบบการเล่นของนิวคาสเซิลเนี่ย ห้าสี่หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นการ เล่นที่อึดอัดของลิเวอร์พูลในช่วงแรกนะฮะแต่นัยยะก็คือถ้าหากว่าลิเวอร์พูลนำเร็วปั๊บเนี่ยนั่นแหละครับ ลูกที่สองที่สามมันจะตามมานะครับมันก็จะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย โดนทะลวงประตูนะครับ ใน ถ้าหากเสียลูกแรกเร็วนะฮะฉะนั้นตรงนี้แอดมินมองถึงลูกแรกนะฮะว่ามาตอนไหนถ้ามาครึ่งแรกอาจจะมี สอง สาม ตามมานะฮะแต่ถ้า นิวคาสเซิลรับเหนียวแน่นนะครับก็คือไม่ง่ายเหมือนกันในเกมนี้เพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยตั้งใจมาอุดนะครับถ้าหากว่ามาตั้งใจอุดแล้วก็คือไม่เล่นไม่อยากเล่นเกมบุกเลยอะไรประมาณนี้อุดแบบทั้งทีม ใช้แม็กซิแมงโต้กลับแล้วก็วิลสันเนี่ยก็ยังมองว่า ถ้าหากมาอุดจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแต่อาจจะเป็นในลักษณะ ที่ชนะแบบฉิวเฉียดนะครับซึ่งนัดนี้จะเป็นอีกนัดหนึ่งที่มองดูแล้วอึดอัดสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะนิวคาสเซิลมาเล่นเกมรับค่อนข้างแน่นอนนะครับอ่ะก็มองดูว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะเก็บสามแต้มไปได้นะครับแต่แอดมินก็มอง อ่าต่างจากสื่อหน่อยเพราะกินยากนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยตั้งใจมาอุดอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ใช่งานที่จะ อ่าจะถล่มกันง่ายๆนะครับแต่ถ้าหากลูกแรกไหลลูกแรกมานี่คิดว่าน่าจะไหลนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะไปได้อ่าฉิวเฉียดนะครับสำหรับแอดมินนะครับและแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนตั้งสื่อให้ขาดไปเลย สี่ศูนย์ นะครับอ่าพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ